สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งงานนะครับกับ TOYOTA YARIS ATIV ตัวนี้นะครับ เดิมๆเป็นลูกแก้วมี projector มาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่สว่างนะครับ วันนี้ลูกค้าตัดสินใจเปลี่ยนเป็น projector Bi-Vox 9.1 Blue Lens นะครับ พร้อมด้วย Devil eye ตาแดง มาพร้อม ballast Quick Start 45 วัตต์และ Daylight Audi ครับ ตัวนี้แถมตัดหมอกให้ด้วยนะครับผมในเซ็ตโปร9เดือน 9 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแสงจะคมและชัดขนาดไหนครับ ไฟ on ครับ เปิดไฟ on นะครับ Daylight Audi ทำงานเลยนะครับ ไฟหรี่ครับ ไฟหรี่นะครับ ตาแดงจะขึ้นนะครับ Devil eye ขึ้นเลยชัดๆเลยนะครับ เต็มๆวงนะครับ ตัวนี้ ไฟเลี้ยวครับ ฝั่งนี้ครับ ไฟเลี้ยว step วิ่งนะครับ ตัวนี้ โอเค ไฟต่ำครับ เปิดไฟต่ำนะครับ daylight จะดับอัตโนมัตินะครับ ตัดหมอกครับ ตัดหมอกเป็น LED นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงที่กำแพงกัน โอ้ ชัดมากครับ ไฟต่ำไฟสูง เดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถ คันนี้ฟิล์มหน้า 60 โอ้โห นี่ขนาดฟิล์ม 60 นะครับเนี่ย ชัดๆเลย สนใจงานติดตั้งดีๆ แบบนี้นะครับ ติดต่อหาเราได้ที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาครับผม ขอบคุณครับ